สวัสดีค่ะ น้องเลเอราวัณนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สวนทุเรียนของพี่หนุ่ยนะคะอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูว่าการเตรียมใบให้พร้อมสำหรับการทำสารในฤดูนี้ ทำยังไงกันนะคะ เราจะไปคุยกับ ชาวสวนตัวจริงเลยค่ะ และทุกคนนะคะอาจจะสงสัยว่าที่หนูถืออยู่คืออะไรนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสินค้าใหม่ของไซโฟบริษัทเอราวัณนะคะ เป็นอัลก้า 3000 นะคะ เป็นสาหร่ายสกัดเย็น ซึ่งมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของใบพืชนะคะ ส่วนใช้แล้วเป็นยังไงไปถามพี่หนุ่ยกันเลยค่ะ และเรานะคะจะไปเจอเจ้าของสวนตัวจริงนะคะ รีวิวว่าใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ พี่หนุ่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ครับ ก็วันนี้ พาบริษัทมาดูผลงาน ใบทุเรียน ซึ่ง เราได้ทำการตัดผลผลิตหมดเนี่ยคือเดือนพฤษภาปลายเดือน แล้วก็เราก็เลยคุยกับบริษัทว่าเราต้องการ ทำใบให้เร็วขึ้นโดยจะใช้อะไรที่มันดึงใบได้เร็วก็ทางบริษัทก็บอกมาต้องใช้อันก้า 3000 ซึ่งเราก็ได้ใช้อันก้า 3000 บวกกับคูวาสเพื่อจะเร่งให้ใบแก่ ก็ที่เห็นนี่ก็คือวันนี้วันที่ 30 กรกฎาคมครับ นี่ก็คือใบชุดที่ 2 ที่เห็นที่สวนก็คือเราเตรียมทำสารแล้วครับ ซึ่งก็รอบใบก็ได้ภายใน 2 เดือนเราได้2ใบ ครับผม
โดยปกติแล้วถ้าไม่ใช่2 เดือนมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณ
ประมาณ 3 เดือนครับ
ประมาณ 3 เดือนนะคะ
ครับเราก็หายเป็น 1 เดือน ครับ
เป็น1 เดือนย่นระยะเวลาเข้ามาเลยก็คือใช้แล้วพอใจใช่ไหมคะพี่หนุ่ย
ครับ ครับดึงใบได้เร็วครับ แล้วก็สมบูรณ์ใบใหญ่หนาครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่หนุ่ยมากนะคะที่ได้ใช้จริงแล้วก็รีวิวจริงนะคะรบกวนพี่หนุ่ยพาเลยเดินชมสวนหน่อยนะคะ
ครับ ครับผม